Four v three โอ้โห โอ้โหไอ้สัตว์ โอ้ my
Oh, you can T P back.
เฮ้ย โอ้ยเฮีย สัตว์
Spike planted.
คือที่คิดคิดอยู่คืออยากกลับไปแข่งอยู่เหมือนกัน แต่ทีมเต็มแล้วเนี่ยปัญหาเฮียแบบโคตรอยากกลับไปแข่งกับเพื่อนอีกรอบนะเฮียแม่ง เฮียมันน่าสนุกเว้ยเฮีย เฮียพอเราคิดว่าเออเฮียเราไปเวิร์แม่งสุดเลยใช่ปะแล้วพอเราออกมาใช่ปะพอเรามาเป็น stream เนี่ย stream มันก็สนุกนะ เอาจริงเจอคนทุกรูปแบบอะเจอคำถามหีแต่แตดอะ แถบไอเนี่ย
One enemy remaining. Thirty seconds left.
เอ อ
Wait, just wait, just wait, wait.
แล้วค่ะชอบดูพี่มากมากพี่จะไป
ขอบคุณมากครับผม ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แม่กูสามาตรงนี้กูคิดว่าจะไม่มีใครยืนเลยส้นตีนเลย หัวใจจะวายเฮียตกใจจริง แม่งคือกูมาแบบมุมแบบเออไอ้เฮียเข้าไปอย่างงี้เดี๋ยวเจอหน้ามันด้วยมาตรงนี้ดีกว่ามีขอบไอ้สัตว์แม่งสึกอยู่ตรงนี้ใจตรงกันไปเปล่า แล้วกูดิฟไง กูดิฟกูดิฟเฮ้ยยังโดนอีกเหรอ
One minute.
No time, no time.
One enemy remaining.
No time, no time.
Ten seconds left.
Free time, free time.
Low, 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 low.
โอ้เฮียเอ้ย forty
Spike is B. Cutting their vision.
No time, no time, no time.
Last player standing.
ยี่หัวหลุดไอ้สัตว์
Running.
โอ้ คมเกินไป โอ้โอ้มึงยิงกูยังไงไอ้สัตว์ ไอ้เฮียนี่ลั่นสุดในชีวิต ลั่นลั่นมากๆลั่นเกินไป
Running belt.
โอ้คม เฮ้ย โอ้โหทำได้ยังไง โอ้ โอ้ my god.
Last player standing.
This game เฮียเอ้ย เชิงไงเยอะเว้ย
Spike planted.
เฮ้ย
Huh?
ว่าใกล้จัง ไอ้สัตว์ว่าแค่สอง ไอ้นั่น ใจกูไป default เลยไอ้สัตว์ โอ้ยมึงบอกกูทำเฮียอะไรสัตว์ ยันแม่ โอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเฮ้ย
Wait, what?
เฮ้ยมือค้าง
Huh?
โอ้โหใจหายเลย four v three โอ้โห โอ้โหไอ้สัตว์ โอ้โห เต็มเต็มตาตา โอ้โห กูเห็นอะไรอยู่ โอ้เหี้ยแม่งรูนะนี่ที่หัวเฮ้ยเฮ้ยแม่ยังผิวอยู่จำดาวจำดาวอ้า
Spike planted. Enemy remaining.
อุ้ย โหโหดมาก
One eighty.
เบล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 ทิ้งเบลเบลเฮียเออมันไม่อยู่ไหนหรอกโดนมีดไม่ใช่
Uh,
เจอแม่งทุกที่เลยดอกทองในสัตว์มันเป็นเฮียอะไรไปมีก็เจออยู่ตรงเนี้ยสองสามรอบเนี่ยไอ้เฮียแม่กูมาเองกูเจอแม่งอยู่ตรงเนี้ยเป็นคุยอะไรของมันวะไอ้มึงดูเฮียนี่ดิเฮ้ยมึงเห็นป่ะกูเจอแม่งสี่รอบอ่ะรู้เรื่องรู้เรื่องนะสัตว์ไอ้นายหีเนี่ย
You sure?
Yes, I hear him.
Yeah, like
I'm going B.
Uh, Chamber D.
หมาดำ
มาแล้วโอ้โหเฮียเอ้ยเฮ้ยแม่งเช็คเพื่อนกูอีกสัตว์นายขี่แชมเบอร์มันน่าเกลียดไปไอ้นายขี่ส้นตีนมานะกูเจอมันบ่อยจนกูจะอ้วกอะเอาจริงป่ะสองราวติดๆที่ผมได้มาตรงมิดผมพูดถูกไหมแล้วก็มาเจอตรงนี้ล่าสุดมันอยู่ตรงนี้ดูกูตรงนี้พระเจ้าช่วย วงการนี้มันอยู่ยากจริงๆเช็คชื่อสิชื่ออะไรเนี่ยโอ้โหอ่านไม่ออกไม่ใช่ไม่ใช่แบบชื่อที่คุณเคยนะอ่านไม่ออก
Oh fuck.
Am I pushing?
จะยิงกู
One up sir.
เลน่าบีเฮ้ยโห
Oh, three here.
ไวเปอร์เฮียอ๋อแชมเบอร์กูตอนแรกยังแม่นๆอยู่ทำไมยิงกันวะน่ะ
Last player standing.
อ้าวโอ้ my กูไม่อยากเล่นเกมนี้แล้วไอ้สัตว์แม่งยิงกันอักอักไอ้เหี้ยมันเป็นไปได้ยังไง
ฮะ
Backside, backside.
Player standing. Spike down A.
Backside.
ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้า
โอ้ไอ้เหี้ยมึงอะไรกันวะเนี่ยไอ้สัตว์รอเหี้ยอะไรสัตว์ไปดิเหี้ย
Jett skin top skin.
Jett, Jett side, Jett side. One, two, three.
อืมอ้าอ้าอ้ามีอัพไม่ใช่ไอ้มันจะตายกันไหมวะเอาเหี้ยนี่มาตายไอ้เหี้ยนี่ก็ช่วยเพื่อนโคตรสวยไม่เป็นไรโซว่าเขาเข้าใจมึงอะกูเข้าใจมึง I know you feeling man โซว่า no worry I knew it
Bot.
ไอ้เหี้ย
What's
มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ สัตว์ตายเร็วเกิน เออวันซิตี้สโนมัน
I will blind.
มิโดมิโดมิโดว้าเรียบร้อยกูบอกเลยเรียบร้อยแล้วทีมกู ทีมกูกำลังจะเรียบร้อยแล้ว
I think.
Help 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 โอ๊ย
Uh, one mid, one mid. อะไรอะไร
Spike down B.
โอ้ ทีมกูสูญสิ้นละทีมกูสูญสิ้นแล้วตอนนี้ ทีมกูสูญสิ้นแล้ว ทีมกูสูญสิ้นแล้ว ฮ่าฮ่า มันต้องอย่างนั้นสิวะอ่ะโชว์ให้มันเห็นไหมว่าเองมันของจริงขวามือเจอเลยโซว่าจะไปคิดเยอะ นี่ คมมาก ไม่เป็นไร
Revealing area.
Yeah.
Take flight.
Wow.
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มันมีชีวิตรอดอยู่ได้ยังไงวะ